ในห้องน้ำ เฮ้ยบอกแล้ว บอกแล้ว อาคารสุดตัวครับ ถล่มลงมาแล้วครับ บอกแล้วข้างในมีใครเป็นอะไรบ้าง บานเลย นะครับตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ ถล่มลงมาแล้วนะครับ
มาแล้วกิจ
ตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วครับ
อุ้มไปอุ้มไปหนักจะตายห่าอาคารร้อนอ่ะอุ้มไปเรื่อยเลย โอ้โหไม่ทันขาดคำเลยแค่
เฮ้ย จันโรยแต่ว่า
ตลิ่งชัน21เปลี่ยน
แจ้งขบวนพลังตลิ่งชัน21แจ้งเป็นพลังอาคารถล่มอาคารถล่ม
สำนักงาน
บันไดหลังรถบันไดหลังรถ
ตอนนี้เหตุการณ์ บ้านถล่มลงมาครับมีเจ้าที่อยู่ในหลายรายอยู่วางช่วยเหลือ
ไม่แน่ใจนะไม่ได้ยินเสียงอะไรออกนะ แต่ตอนนี้
ข้างในกี่คน ฝั่งนี้น่าจะประมาณ3 คนนะ ไม่รู้ออกมายัง
ไม่แน่ใจครับต้องให้เขาเช็คดู ไม่ใช่ถล่มแบบ นะมัน
ระบายควันอยู่อ่ะ
สาธารณบรรเทาสาธารณภัยสถานที่ปฏิบัติการในประเทศไทย อุบัติเหตุเพลิงไหม้ภายในหมู่บ้านกฤษดานค 33 ซึ่งเป็น ทาวน์เฮาส์3ชั้นทาวน์โฮม5เหตุเกิดตั้งแต่ช่วงประมาณ 5 นาฬิกาที่ผ่านมา ล่าสุดขณะนี้อาคารดังกล่าวเกิดการถล่ม จึงทำให้อาคารดังกล่าวถล่มลงมา มีเจ้าที่อาสาสมัครบรรเทาที่ติดค้างภายในตัวอาคารจำนวนหลายรายประมาณ 10 ราย ที่26 15-610 ตัวอาคารรับแจ้งว่ามีการบาดเจ็บบริเวณห้อง แต่ยังไม่